พระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณป้อคุณแม่ คุณครูบาอาจ๋ารย์ คุณศีลธรรมกรรมฐาน จงมาปกห่มฮักษาครูบาอาจ๋ารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป ปกห่มฮักษา ป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนคนดี ผู้สนใจ๋ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ขอถวายความเคารพแสดงความนับถือพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ครูบาอาจ๋ารย์เจ้าตี้เปิดวิทยุฟังอยู่ตี้วัดตี้วาเวลานี้ ขอความสุขความเจริญ จงได้บังเกิดแก่ญาติโยมต้านสาธุชนคนดี ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย นักศีลนักบุญ เฒ่าแก่น้อยจายญิงตังหลายทุกท่าน ธรรมะสวัสดี สวัสดียามเจ๊า ญาติโยมท่านผู้ฟังตังหลาย ยินดีต้อนฮับเข้าสู่รุ่งอรุณวันใหม่ ปะกั๋นเจ๊านี้ เป๋นเจ๊าของวันจันทร์ตี้ 13 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 วันนี้เป๋นวันเดือน 6 เหนือแฮม 7 ค่ำ เดือน 6 เหนือแฮม 7 ค่ำ พร่ำว่าเป๋นวันจันทร์ ใผตี้ยังบ่ลุกเตื้อกะเกียมตั๋วลุกมาได้แล้วเน่อ ลุกมาได้แล้ว ตื่นมาได้แล้ว หลับลุกเจ๊า กิ๋นผักตังป๋าย หลับลุกขวาย กิ๋นผักตังเก๊า ลุกเจ๊าได้หลาย ลุกขวายได้น้อย หลับลุกเจ๊าเป๋นเจ้าตังหลาย หลับลุกขวาย ปาหื้อลูกหลานเป๋นหนี้เป๋นค่าเน่อ ตื่นมาเหียเน่อ ลุกมาเหียเน่อ ลุกเจ๊าตื่นตั๋ว เจ้าบัวกาบอ้า หันเยื่องนานาพรั่งพร้อม ลุกขวายบ่ตัน หนตางกีดก๊อม ก้าตั๋วบ่ต้อมปูนอาย จุ่งเก่งเข้าไว้ อย่าไปหื้อขวาย ต่อหน้าสบาย จ๋ำไว้เน่อเจ้า จ๋ำไว้เน่อเจ้า อรุณสวัสดิ์ ธรรมะสวัสดี สวัสดียามเจ๊า ญาติโยมท่านผู้ฟังตังหลาย ปะกั๋นยามเจ๊า เจ๊าของวันตี้อากาศสดชื่น อุณหภูมิวันนี้ก็ลดลงมา ตี้ปากตางเจริญนี่ 22 องศา ก็ถือว่าเย็นสบาย ญาติโยมตังหลาย หลังจากตี้ฝนตกลงมา เวลาประมาณตี 1 ตี 2 ตี้ปากตางเจริญนี่ตกบ่นักเต้าใด น้อยเดียว ฝนมาน้อย ลมบ่มี ฟ้าฮ้องหมอกปะปาย บ่ฮ้ายบ่ดี แต่บางพื้นที่นี่ก็รุนแรงพอสมควร ก็ขวายมาน้อย เปิ้นก็ตางข่าวต่างๆ เปิ้นก็คงจะออกละ บางพื้นที่ก็มีบ่าเห็บตก อมก๋อย ดอยเต่า เมืองน่าน บางตี้ก็เอาข่าวเก่ามาหื้อกั๋นผ่อ บ่าเห็บตก สูนอะสูนอันกั๋น อันใดเป๋นเก่าเป๋นใหม่บ่ฮู้ ก็ญาติโยมตังหลาย ดินฟ้าอากาศมันก็เป๋นธรรมดาเนาะ จะมีความฮ้อนอยู่ตลอดเวลา มันก็เป๋นไปบ่ได้ ธรรมชาติเปิ้นก็จะปรับความสมดุลหื้อ เหมือนกับคนเฮาเนี่ย คนเฮาเวลาฮ้อนนักเข้านักเข้าก็เซาะพัดลมมาเป่า ไปอาบน้ำพ่อง เวลาหนาวก็มีเสื้อผ้า มีผ้าห่ม ธรรมชาติโลกนี้ก็เหมือนเดียวกั๋น เปิ้นก็จะปรับความสมดุล ช่วงวันสองวันก่อนนี่ โอ้ เป๋นฝุ่นเป๋นควันเนาะ หายใจ๋บ่สะดวก เถิงตี้สุดมาแล้วก็มีฝนลงมา มีฟ้ามีฝนลงมา ปรับความสมดุล ญาติโยมตังหลาย ธรรมชาติก็คือธรรมะ ปะกั๋นวันนี้ก็คงจะบ่ได้อู้สาระธรรมะอะหยังนักมากมาย ก็จะเข้ารายก๋านละไว้นี่ สักประมาณแหม 15 นาที เข้ารายก๋านตึกตี 5 เกิ่ง เพราะว่าจะต้องเกียมตั๋วเดินทางไปอำเภอกัลยาณิวัฒนา ไปตี้วัดห้วยปู ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ไปตี้วัดห้วยปู อำเภอกัลยาณิวัฒนา นะ เมื่อก่อนเปิ้นก็เป๋นอันแม่แจ่ม บ่าเดี่ยวนี้เป๋นอำเภอกัลยาณิวัฒนา วัดห้วยปู ตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนา งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็ทำบุญตอดผ้าป่า ตี้วัดห้วยปู ศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย ก็จะเดินทาง 6 โมง ถ้าเข้ารายก๋านไปจ๋นเถิง 6 โมงก็จะบ่ตัน ขออนุญาตเข้ารายก๋านตึก 5 โมงเกิ่ง ช่วงแรกก่อนตี้จะได้ลารายก๋าน เวลา 5 โมงเกิ่งก็มาเข้ารายก๋านเกริ่นนำ ถ้าว่าจะเอาเทปธรรมะเปิดหื้อญาติโยมฟังจ๋นลวดยาวไปก็เดี๋ยวคนเฒ่าจะโทรถามมา ถามต๋นหั้นถามต๋นนี้ เป๋นจาใดบ่จัดรายก๋าน วันนี้ยังบ่ได้ยินเสียงหยัง ตั้งแต่เจ๊ามาละตี 3 ปกติวันนี้วันจันทร์ก็ท่านสมชาติ มหาสมชาติ ชาตปัญโญ ท่านจะจัดรายก๋านตี 3 เถิงตี 5 แต่เนื่องจากว่าพายุฝนลงมาบ่เอื้อ บ่สะดวก จัดรายก๋านไปก็เป๋นกังวล ฟ้าแมบฟ้าฮ้อง ก็อันตรายนะ คนเฒ่าก็โทรอยู่ติ๊กๆ <laughs> เจ๊าเดียวบ่ดาย คนเฒ่าก็เดือดร้อนเนาะ แม่อุ๊ยป้ออุ๊ยโทรมาหา เจ๊านี้ยังบ่ได้ยินเสียงเนี่ย ฉะนั้นญาติโยม ช่วงวันสองวันตี้เปิ้นประกาศพยากรณ์อากาศว่าจะมีพายุฝนเนี่ย ญาติโยมจะต้องทำใจ๋ ทำใจ๋ว่าอาจจะบ่ได้ยินเสียง เพราะบางทีสถานีเปิ้นต้องปิด ก็บ่อั้นมันเสี่ยง ถ้าบ่ปิด ถ้าว่าฟ้าแมบฟ้าฮ้องฟ้าผ่ามาแล้วนี่ โอ้ มันเสี่ยงบ่ใจ้น้อยๆ มันบ่คุ้มค่ากั๋น เฮาอดฟังเหียวันเดียว ดีกว่าไปอดฟัง บ่ได้ฟังจ๋นเป๋น 3-4 เดือนปู๊นเอี้ย เนาะ อันนั้นต้องเข้าใจ๋ บางทีก็บอกเตื้อเดียวนะ บอกเตื้อเดียวนี่เหมือนจะเข้าใจ๋ แหมเตื้อนึ่งเอาละ กระวนกระวายธรรมะ <laughs> คนเฒ่า เมื่อเจ๊านี่หลายคนนะ โทรไปหาตุ๊ลุงยองพ่อง โทรไปหาครูบาอาจ๋ารย์หลายๆ ต๋นนะ บ่ได้ยินเสียงก็ เฮาต้องเข้าใจ๋เนาะ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยตังหลาย สถานีนี่มันเป๋นไฟฟ้า เป๋นระบบไฟฟ้า มันบ่ถูกกับฝน บ่ถูกกับฟ้าแมบฟ้าฮ้อง ถ้าฟ้าแมบฟ้าฮ้องนี่ โอ้ เขาลึ่งตึ้งตั้งมาแล้วนี่ โอ้ เสี้ยงเป๋นแสน นะ อันนั้นก็จะต้องระมัดระวัง หื้อเข้าใจ๋กั๋นเนาะ อาตมาก็ว่า เออ เจ๊านี้ก็ว่าจะเอารายจื้อเอาหยังมาอู้มาอ่าน ก็เวลาบ่ตันเนาะ เวลาบ่ปอ ก็ขออภัย ยกไปวันปุ๊ดก็แล้วกั๋น วันปุ๊ดตี้ 15 นะ ยกไปวันปุ๊ดตี้ 15 ก้อยเอามาอู้มาจ๋าเนาะ วันพูกก็บ่ได้เข้ารายก๋านแถม วันพูกเป๋นวันศีล เป๋นวันพระนะ แล้วก็รายก๋านอาตมาบ่มี รายก๋านเมื่อเจ๊านะ วันก๋านนี่บ่มี จะมีก็วันจันทร์ วันปุ๊ด วันผัดเนาะ 3 วันนี้ วันศุกร์ก็เป๋นท่านพระครูชลทานพิทักษ์ วัดแม่ฮ่องไคร้ แล้วก็ท่านพระอาจารย์ไมตรี คเวสโก วัดพระพุทธบาทตากผ้า วันก๋านวันพูกก็ท่านวิทวัฒน์ วัดพันแหวน เมืองเจียงใหม่ แล้วก็ท่านสาธิต ธีระปัญโญ สถาบันธรรมาภิวัฒน์ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง เนี่ย สลับสับเปลี่ยนกั๋นไปอย่างนี้ ครูบาอาจ๋ารย์ก็เสียสละเวลา มาอู้มาจ๋า มาปบปะศรัทธาญาติโยม มอบธรรมะไปสู่ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย บางท่านก็ยังบ่ลุกเตื้อ นอนฟัง นอนฟังก็ได้ เอาสะดวก ขวายมาแหมหน้อยนะ ก็ก้อยลุกมา บางท่านบางคนก็ลุกมาแล้ว นึ่งข้าวไปตวย ฟังรายก๋านไปตวย ทำธุระส่วนตั๋ว เข้าครัว เข้าห้องน้ำ บางคนก็กวาดบ้าน เกียมตั๋ว เวลาเมื่อเจ๊าเนี่ยมันดี อาตมาว่านะ มันโล่งดี ตื่นเจ๊ามานี่ โอ้ สดชื่น อากาศดี จิตใจ๋แจ่มใส ถ้าเฮาเริ่มต้น จิตใจ๋เบิกบานตั้งแต่เริ่มต้น วันนั้นตลอดทั้งวันเนี่ย โอ้ มันมีความสุข วันนั้นตลอดทั้งวัน มันก็จะราบรื่น เบิกบาน แต่ถ้าเริ่มต้นแล้วใจ๋เฮาขุ่นมัว จิตใจ๋เฮาเป๋นตุ๊กข์ จิตใจ๋เฮาบ่เบิกบาน ตลอดทั้งวันมันก็จะมีก้าความขุ่นมัวนะ บ่เบิกบาน ฉะนั้นญาติโยมเริ่มต้นก็แป๋งจิตใจ๋ของเฮานะ หื้อเบิกบาน ถ้าว่าบ่ได้ฝึกฝนมันก็จะกระสับกระส่าย มันบ่นิ่ง มันก็จะดิ้นรนไปมาเหมือนป๋าตี้เปิ้นเอามายองไว้บนบกน่ะ มันก็ต้องเซาะหาแหล่งน้ำนะ สภาพจิตใจ๋ร่างกายของคนเฮานั้น แม้จะมีก๋านเปลี่ยนแปลงเจริญขึ้นต๋ามวัยนะ ตี้เป๋นรูปธรรมเนี่ย แต่กลับบ่มีใผสามารถบังคับหื้ออยู่ในอำนาจความต้องก๋านได้ ผิดกับใจ๋ ตี้ดูเหมือนว่าผ่อบ่หันด้วยต๋าเปล่า แต่พร้อมตี้จะยอมฮับก๋านฝึกฝนหื้อเป๋นไปต๋ามตี้ต้องก๋าน เมื่อฝึกฝนจ๋นละเอียดจ๋นดี เหมาะควรแก่ก๋านงาน จิตใจ๋เฮานั้นก็สามารถตี้จะนำปาไปสู่เส้นตางตี้สงบสว่าง สมดังตี้เฮาปรารถนาได้ ญาติโยมตังหลายเจ๊านี้ ทุกท่านก็มาฝึกฝนจิตใจ๋ ตื่นเจ๊าขึ้นมาก็เปิดวิทยุฟังรายก๋าน ฟังกั๋นอยู่ทุกวันทุกวัน ก็เป๋นตี้น่าอนุโมทนา ตะวานี้ก็งานก็สำเร็จไปเรียบร้อยลุล่วงไปด้วยดี งานทำบุญตานดาวประดับหน้าแหนบ บางท่านบางคนก็บ่เข้าใจ๋ว่าอะหยังเป๋นหน้าแหนบ <laughs> หน้าแหนบนี่เป๋นกำเมือง คือหน้าจั่วหน้ามุก จ๋ำนวนสามด้านตี้อารามตี้ปักสงฆ์เหล่ามณฑาทิพย์ตะวา ก็เรียบร้อยราบรื่นลุล่วงไปด้วยดี ญาติโยมก็มานักมาหลายปอสมควร ประเมินด้วยสายต๋าก็ประมาณสัก 300 คนเนาะ ก็ปี้น้องญาติโยมอาจจะบ่ได้ตั๊กได้อู้ก็ขออภัย เอาเสียงนี้ เอารายก๋านนี้ ตักอู้ขอบคุณไป ถือว่าอู้จ๋าขอบคุณไปตึงหมดตึงหมู่นี่ก็แล้วกั๋น แต่ว่านี่มันเมาก๋านเมางาน อาจจะบ่ได้ตักได้อู้ทั่วถ้วนนะ บางคนมาก็ได้อู้ บางคนก็บ่ได้อู้เนาะ แต่ว่านี่ โอ้ ก็ยินดีเน่อ บางคนบ่ได้มาเปิ้นก็ฝากกั๋นมา ร่วมบุญร่วมกุศลกั๋นนะ เสียดายเวลามันน้อย แต่เฮามีเวลาอยู่ตวยกั๋นเพียงแค่เกิ่งวันเนาะ บางคนมา 9 โมงเกิ่ง มา 10 โมง มาเถิงเปิ้นทำพิธี ทำพิธีเรียบร้อยแล้ว โอ้ ก็เดี๋ยวก็ดีฉันเพลเลี้ยงเพลพระ กิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนแล้วก็แยกย้ายกั๋นไปเหีย บางคนก็มาแอ่วหาเถิงวัด ปะสักกำ อาตมาก็เมาอยู่ตี้เหล่ามณฑา บางคนก็มาถ้าอยู่ตี้วัด คนเฒ่าคนแก่ตังลำปาง คนเฒ่าคนแก่ ญาติโยมก็มาถ้า อาตมาก็เฮ่งงานตี้ปู๊นแล้วก็มาอู้จ๋ากับญาติโยมเขา ก็อนุโมทนาเน่อ นะ วันตี้ 9 ปู๊นแหมกำ 9 เมษา 9 เมษานี่งานอะหยัง 9 เมษานี่มีงานดำหัว งานสุมาคารวะ งานคารวะสระเกล้าดำหัวครูบาอาจ๋ารย์ ตี้เปิ้นมาจัดรายก๋านหื้อหมู่เฮาได้ฟังเนี่ย จัดกั๋นมาได้ปี๋นะ ว่างเว้นไปหลายปี๋กะ งานดำหัวนี่นะ ปี๋แล้วนี่ก็ทำ แต่ว่าเฮาไปทำตี้ม่อนพระศรีสองเมือง ตี้ดอยนางแก้ว แต่ปี๋นี้ก็มาทำตี้เหล่ามณฑานะ ญาติโยม วันตี้ 9 เมษา มางายก็สืบจะต๋า เมื่อตอนก็สระเกล้าดำหัว นะ ก็ขอเจริญปอนเจิญญาติโยมตังหลายมาร่วมกั๋น นะ ครูบาอาจ๋ารย์ก็จะนิมนต์มากู้ต๋นนะ ตี้เฮาได้ยินเสียง บางท่านก็อยากจะไหว้สา อยากจะฮู้จัก อยากจะปะหน้าต๋าครูบาอาจ๋ารย์ต๋นนั้นต๋นนี้ แต่ละรูปแต่ละต๋นแต่ละองค์ ก็ขอเจริญปอนในวันตี้ 9 นะ 9 เมษายน มาสระเกล้าดำหัวครูบาอาจ๋ารย์ ก็นับจากนี้ไปเฮาก็ตี๋ว่าเป๋นเวลาค้างแถม 1 เดือนอีกก็แล้วกั๋นเนาะ ญาติโยมเนาะ มีเวลาแถม 1 เดือน ก็จะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกั๋น ก็ขอเจริญปอนตวยเน่อ มาร่วมบุญกั๋น เอาละญาติโยม ผ่อเวลาก็ จะอู้นักไปเมินไปก็เวลาก็ไล่ก้นไปติ๊กๆ ต่อไปนี้ก็จะมอบธรรมะละไว้นี่นะ มอบธรรมะเป๋นธรรมะของท่านพระมหาบุญช่วย วัดบางยี่ขัน เปิ้นบรรยายไว้จัดดี ก็เวลาประมาณเกิ่งชั่วโมง แล้ว 6 โมงก็ฟังรายก๋านอื่น วันนี้วันจันทร์ก็ฟังท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์ วัดไซมูล ตำบลแม่ก๊า อำเภอสันป่าตอง ส่วนตี้ 104.50 วัดฝายหินก็ฟังหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์ วัดวังสิงห์คำ ส่วนต๋นตั๋วอาตมาภาพขอนำรายก๋านนี้จากลาป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย นักศีลนักบุญ ศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนทุกคนทุกท่านไปก่อน ญาติโยมตังหลายจะเดินทางไปตี้ไหน ทำมาค้าขาย ทำกิจกรรมอันใด ก็ขอหื้อสำเร็จลุล่วงทุกประก๋าน ขาดอุปสรรคปัญหา หื้อมีก๋ำลังก๋าย ก๋ำลังใจ๋ ในก๋านประกอบหน้าตี้ เชิดชูคุณงามความดี สร้างสรรค์พัฒนา เปื้อความเจริญรุ่งเรืองของตั๋วท่านเอง คอยตี้จะประคับประคอง ดูแลจิตใจ๋ ก๊ำจูพระพุทธศาสนาต่อไป อายุ วัณโณ สุขัง พลัง